คุยไปคุยไปครับโอ้นี่ยังคือจั่งใดคุยกันไปก่อนคุย
ครับ
บ่คือว่าสิขึ้นกับ
เนี่ยอยู่ไส
ถามซะก่อนแล้วก็จั่งว่า ครับถามแล้วก็มีแนะนำเมนู โอ้สาหร่ายเว้ย
เด้อ อ้าว
สามสองหนึ่งอ้าว
ส่วนผู้ใดครับ
ฮ้วย มัน
คนละสาม
ได้หยังมากินมื้อนี้คือจั่งจั่งใดจั่งใด
ฮะต้มปลาดุกครับผม
โอ้
ต้มเป็ด ต้มมันเอียงก่อนเพิ่น
ปลาดุกใส่
ปลาดุกหน้าครับผม
อืม
ต้องเหลียงแอมแต้มเลยพุ่น
พู้นล่ะ เอ้าคือบ่สวัสดีพี่น้อง
ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดบ่เอ้า
เอา ลืม
โอ้
แม่นสมบ่
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่ทุกคนครับผม
ครับผม
ครับผม
มาพอกับบ่าวโพนโก Channel กับทีมงานนะครับเนาะ
ครับผมบ่าวยาคุณโกครับ อยู่ดีแม่งสุขุสุขคนนะครับผม
ครับ อยู่บนจังหวัดยโสครับ
หิวเลยเด้ครับ
เอาเลยครับเด้อเอาเลย
เฮ้ยเอาเอาเอาเริ่มเลยครับเอ้ย
หึ
อันนี้มันแบบว่าเป็น
บ่มีถ้วยใส่เนาะพี่น้อง
โอ้ มันเฮ็ดแนะนำจักหน่อย
ใส่โจกสดไผสดมันเลยเนาะพี่น้อง เอ้าลองเบิ่งลองเบิ่ง
ผมมีข้าวนำเลยครับผม
โอ้ย
โอ้ลืมเก็บของเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อพี่เอาว่าเพิ่นโกรธให้เพิ่นแน่นี่
อืม ต้มใส่ผักกระแยงพี่น้องนี่ข้าวฮ้อนๆใหม่ๆเลยนี่มาเอาเลยครับเอาเลยอืม
แซ่บๆโลด
ไปใส่เบ็ดมาบ่คือได้ปลาดุก
ใส่กันน่ะ
นี่นะครับเด้อ
โอ้ย
โอ้ยตั้งไว้ใส่เนาะ
อันละ
ตั้งไว้นี่เนาะเอาจกเอาเด้อจกเอาเด้อ
แม่นนะ โอ้กระจกใส่ขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวให้
ใส่เบิดโอ้ยใส่เบิดไปเด้อใส่ใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่พี่น้องฝนตกพอดีฝนตกได้ลิ้นปลากินเบ็ดดีคือหยังเนี่ย
โอ้ แบบแซ่บเลยบัดนี้
ใส่เบ็ดมาขึ้นบ่
อืมอืม
มีหยังนำบ่ล่ะ
มื้อ มื้อนี้เรามาไสมื้อนี้
มื้อนี้มาวังกังหุ่งวังกังหุ่งวังวารินพี่น้องอืมข้างหลังวารินเด้อพี่น้อง
ข้างหลังครับข้างหลังบ่ฮู้ อ๋อ
ข้างหน้านี่อันเมืองอุบล
อืม
อ่า
ทั้งข้างนี่
พูละตอนเลยฮะ
ข้างๆเดชอุดม
ข้างๆนี่หนทางครับผม
เดชเดชอุดม
ถือตัวเพิ่นหลาย
อืม
อืมอยู่เอาเรื่องครับเจ้าอ้ำ
เดี๋ยวด้วยครับ
มันไม่ห่วยฮะ
อืม
ข้างหลังห้องคนเฮ็ดหยังกว่าครับ
วังกะฮุงครับผมแบบ
ฟังกลางหุ่ง
เอาไหมครับวังกะฮุง
อืม
ที่ดังของอุบลนะครับไปมาเที่ยวมาแวะกับแวะมาเลยครับวังกะฮุงครับผม
โอ้
เอาอู้ยเปียกครับผม
อืม
รู้สึกว่ามันเปียกครับ
ธรรมดานะฝนตกมันก็เปียกเป็นธรรมดานะ
อ่า
ขอคำใหญ่ๆเจ้าบาทบ้างนะพี่น้อง
อันนี้ยังก่อนเนี่ยพักยังครับเนี่ย
อ่า
ผักกาดอันล่ามกครับผม
ตลาดหืน
ผู้ใหญ่ผู้น้อยกินได้เบิดบ่
อืมยกแบบเป็นตัวก็คือเจ้าเหมือนกัน
บ่เอาใส่ปากเลย
แม่แม่ว่าผู้บอกแม่
เอาถือเลย
อืมเอาเลยเอาเลย
แม่แม่ โอ้แซ่บดิ
อืม
ขอจำเดียวนะครับอืม
เอาเลยครับ เออ
จำคำใหญ่ๆเด้อผู้อยู่ไกล
เป็นยังครับ
จังบ่ได้จำดู
อืม
อืม
ผักกับมีหลายแนวเนาะแซ่บอืม
ผักนี่ปลูกเองบ่ครับ
อ่า
อืม
บอกสื่อเพิ่นมาลำไยไว้ตบท้ายแล้วพี่น้อง
ว่าอยู่
หน่วยใหญ่ๆเลย
อืมโอ้
ยกมาเป็นตัวเลยบ่นี่
โอ้
โอ้ยก็ลองเบิ่งนะครับ
เอาเลยโอ้
เอาละครับอ
ยื
ม
คือปลากินเบ็ดเนาะ
อืมของแท้ครับผมอู้
อืม
ดีครับดีอืมอืม
ระวังกลางนะครับ
อ๋ออ๋อนี่เนาะครับเนาะ
เนาะ
ผู้หนึ่งเพิ่นบ่ถึง
อืมเอาเหรออืม
อืม
มื้อนี้มาไกลครับ
ต้มใส่ผักกระย่างมาใส่ครับผม
มาแต่ยโสเพื่อสิมาฮอดพี่โอ้
ขี่รถจากยโสอืมมาอุบลนี่ประมาณจักชั่วโมงครับ
ครับครับไอ้เก้าสิบต่อนาทีนี่เนาะกิโลเมตรต่อนาทีใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งครับผม
ต่อกิโลเมตรหนึ่งนาทีโอ้บรรยากาศดีเนาะครับมื้อนี้
ครับครับจะสะอาดแดงกับสองชั่วโมงครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบเนี่ยห้าสิบ
ห้าสิบกิโลต่อชั่วโมง
อืม
สองชั่วโมง
ซ่า
ร้อยห้าสิบครับผม
อืมก็ห้าสิบเลย
ร้อยห้าสิบนี่คือสี่หาที่ครับ
ๆเนาะ โอ้ผักกะแยงเนาะแซ่บเนาะ
ลืมตัว
เป็นหยังเขาคือเอิ้นผักกะแยงครับ
ลืมเอาให้เจ้าที่
หึ
บ่แม่นครับผม
อืม
อืมกลางข้าข้อเด้อบัดเนี่ย
หางมันนั่นล่ะ
อืม
ไปฮอดนั่นน่ะไปหาเมียเลยคันกลางเขามันมีวิธีอยู่เดะ
เฮ็ดจั่งใด
หึไปหาเมียให้ไปนอนลงบ่นอน
อืม
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าให้ผัวน่ะนอนลงก่อนแล้ว
เอาคำเขา
คันนอนลงคันนอนลงหาเมียกูบ่คิดอย่างอื่นอย่างเดียวเลย
เอาตีน หึ อีหลีตัวล่ะ
เอ้าเว้าให้จบ
สมัยแต่กี้นั่นผู้เฒ่าเพิ่นแก่ว่าให้ผัวลงนอนก่อน
อื้อคือแซ่บว่ะ
บัดนี้เอาตีนเมีย
ใช่
เคลียเคลียคอ
อืม
ให้ก้างมันลงเพิ่นว่า
อืม
อืม
อันนี้โบราณเพิ่นพาเฮ็ดบ่
แม่น
สูนั้นเฮ็ดดูอยู่
เป็นหยัง
เอาตีนนั่น <laughs> พาดบ้าพุ่น ตีนแมว
อืม
ว่าอยู่กลางไปหยังก็บ่ลงเนาะมาได้แท้เอาตีนเนี่ยใส่คอซั่นบ่
อืม
ปล่อยเพิ่นเอาตีนพาดบ้าพุ่นเนาะ
พลาดเออ มึงพลาดมันผิดวิธี
ว่าเลยอืมผิดล่ะผิดล่ะผิดล่ะ
มันผิดสูตรอืมแซ่บเด้อมื้อนี้
โอ้ยมันก็บ่ยากดีเนาะปลานี่
อื้อหือ
มันบ่คืออันนั้นปานใดแม่นบ่
อืม
หมากอินทผลัมพี่น้อง
อ้าวกินกับได้บ่
มันหวานได้เลยครับจิ้มลงนะ
ไป
อืม
คนละอันครับ ผักกะแยง
แซ่บพี่น้องบรรยากาศดีร่มบีบี โอ้ย ปลาดุกสิบโตวพี่น้อง
แซ่บ แซ่บรสฝากติดตาม
ก็หยอกซื้อๆแล้วพี่น้องเด้อว่าปลาดุกหน้า
เป็นหยังครับ
ปลาไปซื้อเพิ่นอยู่ตลาดนะครับ
บ่
หากินประมาณดอกช่วงนี้มันจะซื้ออย่างเดียว
ฝากติด
กินข้าวแซ่บ
อ่า กดไลค์กดแชร์นำแหน่
โอ้ฝากติดตาม
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
ช่องน้อยๆครับผม โอ้ย
ช่องน้อยๆกำลังเดินทางเข้าสู่ความสำเร็จ ขอพี่น้องจงโชคดี
ครับเฮาต้องโชคดีครับผม
อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ อยากหยังก็คอมเมนต์มาโลดครับผม
อย่างหยังกระโทษมาโลดติ
หัวก็แซ่บครับ
หัวกระสุน
หัวหัวฝาดู
มันปลาดุกว่ะ
หัวสูนไทยชาวต่างชาติครับ
แซ่บเนาะ
อืม
ปลาดุก
เจ้าก็แซ่บพี่น้อง
เบิดมื้อนี้ยังได้เบิดมันแซ่บไหม
อืมเจ้าเจ้าบักพริกผง
เจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดเอง
แม่น
โอ้ปลาตาบอดดอกตัวนี้
อืมมื้อนี้บ่มีเรื่องตลกเว้าให้ FC ฟังบ่
นี่อยู่ครับกำลังคิดอยู่
แต่ก็บ่าวจอยนะ มาไปบ่าวจอย เข้ายานี่
ช่วงนี้งดครับ
งดมุก มีหอดงดมุกพร้อมอะ
ช่วงนี้มันอันตราย
อย่าไปกินไก่กล่องครับเพราะมันออกนอกเปี้ยมครับ
อืม
ช่วงนี้บ่ค่อยมีมุกครับได้เพชรมาแล้วก็เลยบ่มีมุก
แซ่บบ่ครับ
โอ้แซ่บครับ อืมหัวนี่แซ่บเลยครับ ผมบอกบอกเลยบอกได้เลยครับว่าสำหรับสุภาพสตรีเนาะคือผู้หญิงเรานี่ล่ะ
เนี่ยครับ
กินหัวนี่แซ่บ
อืม
หัวปลานี่บ่
ได้อยู่
กินแล้วก็หัว
อืม
อืมแซ่บเนาะคือแซ่บ
เอ้าเข้าบ่ครับ เข้าร้อนๆเอาเด้อ
พอเบิดแล้วบ่ครับเอามามาจงมาจงมา
อืมอืม
อืม
อืม
โอ้เรียหานิ้วแล้วพี่น้อง
แซ่บอยู่เรื่องครับ
อืม
ฝากติดตามไปเด้อ
อื้อหือหอมอยู่พี่
เด้อ
ใส่เบิดแล้วนะ
ชีวิตก็บ่มีหยังหลายดอกครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับปัจจัยห้าบ่
เข้าใจชี
บ่ปัจจัยสี่
อืม
ห้าเด้อ
หาบ่มี
แจกแล้วหามี
บ่
อืม
ปัจจัยสี่
อืมพี่น้องโอ้ย
กินแล้วก็นอน
เป็นหยังคือแซ่บแท้คือปลาดุกนี่ฮะ
จาก
บ่
อืม
แซ่บเลยครับอันว่าย่างกินกับตำบักหุ่งเนี่ยโอ้ย
อันนี้แซ่บเพื่อน
ตำบักถั่ว
อืม
นี่ก็แซ่บ
ข้าวเต็มกล่องบ่ยังเลยเนาะ
เป็นหยังครับ
มันแบบมันแซ่บหลาย
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บนำ
เบิดมื้อนี้แรกเบิด
บรรยากาศดี บรรยากาศดีกินข้าวนอนหลับส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ล่ะคนเราเนาะ
ส่วนลูกโดด
มื้อนี้เรามา
อืม
ข้างหลังเรามันเป็นหยังครับฝั่งตรงข้าม
นะครับหม้องวังกะฮุงครับผมที่อยู่วารินชำราบครับ
หม้องนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนขา
ผม นะครับ
พักผ่อนหย่อนขา
ย้อนย้อนอย่างอื่นได้บ่ครับ
อืม
บ่ได้ครับผมย้อนอย่างอื่นต้องไปย้อนอยู่เรือนอยู่บ้าน
มันก็สิมีร้านอาหารบ่ครับอยู่หั้นอืม
นี่เนื้อหยอกเนื้อย่างมีเบิด
บ่
อืม
บ่มีอย่างเดียว
แนวหยังบ่มี
บ่มีหยังครับ
บ่มีเงิน บ่มีเงินก็บ่ได้ไปกินดอกพี่น้อง
อืม
อืมเพราะมันต้องใช้เงินเดะ
ใช้เงินนะครับ
แม่นๆๆ
ไปขอเพิ่นกินบ่ได้เดะ
โอ้ยเว้าถูกเว้าคน
เพิ่นก็ซื้อมาเนาะ
เอาอีกอะ
ซื้ออีก
เอาดิเอาดิแซ่บเลยนี่
อืม เอาเลยครับ เอาเลย
เด้อโอ้
อืม
อันนี้ขอตัวด้วยครับนี่
หือ
ขอตัวนะพี่ครับ
เออแนวห้องคอ
อิหยังแนวของคอ
อู้
พี่แนวแก่ข้าวอ้ามเบิดแล้วเด้ครับ
น้ำน้ำ บ่
เบิดแล้วสดเอาอยู่นี่แซ่บหลาย
เบิดเบิดละ
โอ้ยจะให้
อืมพอแล้ว
มื้อนี้แนวเกี่ยวข้าวเราเป็นลำไยครับอาหารผลไม้
อืม มันบ่ดี
นี่ครับ
กินหลายแนว
โอ้
บ่ดีต่อสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ
หากิน จะมากินหลายเบายา
อย่ากินหลายคันมีก็ยังกินคันบ่มีก็ไปซื้อเอานำเขาเจ้าเพิ่นขายอยู่
แม่นบ่
<laughs> แม่นครับผมร้านค้า
บ่ดีเนาะ
อืม
อืมโอ้แซ่บ
โอ้โอ้คือจั่งฝนสิตกเนาะฝนสิตกบ่
โอ้ยอยู่ตรงไฟไปสองบั้งขอฝนมั้งอืม
ฝนสิตกอีหลี
ฟ้าร้อง
ฟ้าฟ้าร้องครับผม
กบมันห้อง
หัว
อืม
อันนี้กบจังฮ้อง
เอามื้อนี้ว่าไง
หือ
แซ่บแซ่บครับ
อืม
มื้อนี้แซ่บอีหลีเบิ่งติล่ะอู้ตัวใหญ่เลยบ่าวยา
ก็ฝาก
พู้น
FC นะครับฝาก
อู้พู้น
FC เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานนะครับ
ครับ
โอ้แซ่บเลย
กดติดตามแล้วพี่น้อง ผู้ใดกดติดตามขอให้ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งขอให้เงินไหลมาเทมาเนาะ
คันผมถือผมก็สิไปให้
สาธุ
เงินอย่าให้ขาดมือใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม คันผมถือแล้ววันหนึ่งผมก็สิไปให้คือกัน
คันผู้ใดกดติด
ผู้ใดติดตามผู้ใดติดตามให้เบิดเลย
ให้ผู้ใดครับ แจกเพื่อนละคนละหมื่นเลยเนาะ
แจกผู้ละพันเลยครับผู้ละพันละพันกับหมื่นละโอ้ย
ให้ ให้หยังครับ
คันนึกหมื่นนี่บ่เหลือหยังเลยสิถือรางวัลที่หนึ่งมา
โอ้
สองตัวเนี่ยเอาอยู่แล้วคนละเครื่องออกหัวเด็
เจ้าสิลองนี่เบิ่งก่อนนะครับ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อพี่น้องเด้อผมคำเว้าผมศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้
ว่าจังได้กครับ
คันเว้าหยังปั๊บนี่คือปั๊บโลดเด้
อืม
คันเว้าปุ๊บก็สิปุ๊บแล้วนะ มันสิเป็นจั่งซี้ตั่ว
ถ้าเว้าปะกับปะ
ไป
บ่เดียว
บ่เว้ากับผู้หญิงป้าบ่ตัดออกเลย
แซ่บบ่ครับ
อืม
แซ่บบ่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
เราคนทั่วไปบ่คนเอ่อตัวที่เว้าคนทั่วไป
อืม
ว่ากับป้าคือป้าโลด
อืมครับกินไรบ่ดีดอก
โอ้แซ่บเด้มื้อนี้
เบิดสี่หัวเด้ครับนำผมเป็นหัวที่สี่เลยครับเนี่ย
เอา
เอาแบบมาโอ๊ย
อืมเอออืมอืมอืม
เอามาทางพี่หัวที่ห้าเลยครับ
เอาเลยครับผม
อิ่มแล้วซั่นบ่
บ่แล้วนี่ใส่อยู่นี่
<laughs> สิเอามาหยังซั่นเอ้าจัดเลยครับจัดเลยบ่าวยาเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นคั่วแต่หัวแล้ว
ถ้าหัว หัวที่หกเลยครับ
หึ
ว่าจะเว้าเรื่องหัวสิเว้าเรื่องสู่ฟังเด้อคนอยู่บ้านเนาะโอ้สิบสิบยี่สิบหัวพุ่นเด้ครับ
บ่
อืม
เป็นไงครับ
เป็นหยังคือหลายหัวปานนั้น
ไม่บ่ได้
เพิ่นเฮ็ดอิหยังครับ
ตัดผมครับผม
บ่โอ้มือหนึงหั่นบ่ครับ
โอ้โฮแต่ละมื้อเนาะ
โอ้ย ได้อยู่ครับมุกนี้ได้อยู่
หัวใช่ไหมครับ อืมโอ้
พระอิหยังเกาะบินบ่ได้บ่
หึ
พระอิหยังเกาะบินบ่ได้บ่
พระอิหยังบิณฑบาตบ่ได้
พระจังสังจัง
บิณฑบาต
อืม
ไปครับ
หือตัวนั้นหอได้เด้ครับ
พะโล้ครับผม
ว่าเด้อ
เฮ้ยบัดนี้
หือใช่เลยแหล้ว
อืมพนักงานโอ้พะโล้อืม
พะโล้
ครับ
ไปหยังครับพะโล้
อื้อหือแก่ข้าวนะ เอ้า
โอ้แซ่บเลย
กินจนเมียเนาะ
เมียซั่นบ่ซำนี่โอ้
กินกับเมียบ่ครับเดี๋ยวนี้เจ้าต้องไปหาหมอเหรอครับ กินนี่ <laughs> กินเมียต้องไปหาหมอด้วยครับ
กินบ่แซ่บ
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บบ่ไปต่อเลยเงียบกิ๊บ
ถ้า
หาหมออยู่โรงพยาบาลนี่บ่
หมอลำครับผมมันดนแล้วครับโอ้ยมันโอ้แล้วครับอืมเอา
กำลังเอาบักกำไยอยู่ครับ
สีเบิดอยู่นี่เบิดสีเบิดนี่เอาวันนี้พี่น้องเรื่องว่า โอ้แซ่บมือนี่แซ่บดี
ถ้ากินและม่วนน่ะไปไสครับ
เต้นอาหาร
หาหมอครับ
กินม่วน
หมออยู่โรงพยาบาล
หมอลำครับผมอืมอ่ะอืม
อ้าโอ้
อืม
โอ้หน่วยใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องลำไย
อืมครับ
อันได้มาแต่ไสครับของไหนปลูกมาแต่ไสปลูกเองบ่
ซื้อเพิ่นครับผมปลูกบ่เป็นดอก
เอาเอา
ปลูกได้แต่ผมนี่เดี๋ยวตอนนี้ตัดออกก็เกิดเนาะก็ยังจังเกิดดีครับครับขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ
ผมเกิดดี
อิหยังครับ
ผมเนี่ยครับผม
อืม
ตัดออกก็เกิดข้าวเดียวสองเดือนก็เกิดครับ
กูบ่เกิดที่ล่ะ โอ้
โอ้ว่าอยู่เนาะมันคนละคนเนาะ
แสดงว่าอืม
มันยามันบ่ดี
ใส่ปุ๋ยหลาย
บ่ยาบ่ดี
มันบ่มีปุ๋ยเหรอ
ขนาดผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันยังเกิดเลยผม
โอ้
ว่าหยังใส่ปุ๋ย
โอ้มื้อนี้เบิดกูแนวเนาะอืม
ยังอยู่นี่เด้นี่เด้ผักก็ยังอยู่นี่ นี่ลำไยก็ยังแต่ว่าปลาน่ะเบิด
เอา เอา
โอ้ปลาเบิด
อืมมื้อนี้จะเช็ดคลิปมากับมื้อนี้แมวกินกับข้าวเบิดเอามื้อนี้ก็ก็กล้าเข้ามา
กริยาท่าทางบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้หม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็อนุญาตให้มื้อนี้แซ่บดีแซ่บดี
ช่องช่อง18บวก
ครับผม
บ่แม่นครับผม
จังได๋
เออบ่
เอาแล้ว <laughs> มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับผมโอ้ย
สวัสดีครับ